สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมครับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับ วันนี้ผมก็มีทัศนะดีๆครับมาฝากกันหนึ่งคู่ครับกับแนวทางการวิเคราะห์นะครับฟุตบอลที่น่าเชียร์น่ารุ้นนะครับสำหรับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับเป็นแนวทางหนึ่งคู่นะนะครับสำหรับวันนี้ที่น่าสนใจครับเพื่อเป็นแนวทางครับส่วนท่านใดครับ ยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวบ้านสีเขียวของโค้ชปื๊ดนะครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับหรือเลื่อนดูตรงคอมเมนต์ครับเอานิ้วจิ้มเข้าไปครับเข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับในกลุ่มผมก็มีสอดแทรกเทคนิคสอนให้อีกนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเตะครับเตะในฟุตบอลตลาดสดแรกไม่มาย้ำไปเตะในตลาดสดหลังโอ้โหผลงานค่อนข้างดีครับค่ำคืนที่ผ่านมาทีมงานแอดมินสามท่านสิบหก สิบเจ็ดไม้เนี่ยอย่างต่ำครับ มีผิดพลาดเป้าไป สองสาม ไม้ครับบวกลบคูณหารสิบกว่าไม้ครับกำไรหวานชื่นครับสวยจัดเลยทีเดียวนะครับวันนี้พาวิเคราะห์บอลดูวิเคราะห์เพื่อเป็นอรรถรสครับในแนวทางฟุตบอลราคาแปลกๆกันหนึ่งคู่ครับค่ำคืนนี้มองเลยน่าสนใจหนึ่งคู่ครับพาไปดูในศึก รายการนี้เลยครับกรีซฟุตบอลลีกครับลงคิกออฟในเวลาตีหนึ่งครับในคู่ พาในโทริกอสครับทีมอันดับสิบเอ็ดเปิด บ้านครับ รับการมาเยือนของลาเมียทีมอันดับหกครับเจ้าบ้านดู อันดับที่สิบเอ็ดครับเปิดบ้านต่อปาปาตากรมครับ มาดูในเรื่องผลนี่ครับ สถิติต่างๆกันของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านห้าเกมล่าสุดครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดครับอย่างพาไนโทริกอสนะครับพาไนโทริกอสห้าเกมหลังสุดทำผลงานไม่ดีนะ ทำผลงานไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับ ชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วนัดล่าสุดเนี่ยทำได้ดีเพียงแค่เปิดบ้านในเกมกระชับมิตรครับเปิดบ้านนะครับเสมอกับพานเจียนีน่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นมาก็บุกไปแพ้เขาอีกและทั้งสองนัดทำประตูไม่ได้เลยนะนะครับมีชนะเพียงแค่ครั้งเดียวครับชนะลาเมียนี่แหละหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเมื่อวันที่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับ ถือว่าผลงานย่ำแย่นะครับอืมเดี๋ยวดับสิบเอ็ดเนี่ยผลงานย่ำแย่นะครับ ผิดกับผลงานทางด้านถ้าเปรียบเทียบจริงครับผิดกับผลงานทางด้านของผู้มาเยือนครับ ห้าเกมหลังสุดก็ต้องบอกว่าดูดีครับ นี่ฮะ เออผลงานห้าเกมหลังสุดทางด้านของลาเมียครับทีมอันดับที่หกอ่ะ โอ้โหห้าเกมล่าสุด ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับแต่ฟอร์มเป็นฟอร์มที่รู้สึกมันถ้าพูดเปรียบเทียบกับทางด้านของเจ้าบ้านเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยเป็นฟอร์มที่พวกเขาดูดีขึ้นมาครับเพราะว่าสามเกมล่าสุดไม่แพ้ใครและนัดล่าสุดนั้น ในเกมกระชับมิตรลงเตะเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับบุกไปชนะลาเมียนั้นก็บุกไปพวกเขาบุกไปชนะทางด้านของอาริส เอฟ ซี มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็เป็นแบบนั้น นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของ head to head การพบเจอกันมาบ้างครับ เนี่ย head to head ไกลการพบเจอกันมาอยู่ ห้าเกมนะครับ ห้าเกมที่พบเจอกันนั้นก็เป็นทางด้านของ อ่าเป็นทางด้านของลาเมียชนะได้สามนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ย พานายโทริกอสชนะได้หนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้ง แต่วันนี้ครับความแปลกมันอยู่ตรง ถ้าเราดูกันจริงครับ นะครับผมชอบตรงความแปลกมันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ความแปลกครับผมให้มาดูตรงนี้ครับ ความสำคัญครับเมื่อวานครับ ก็ทางสื่อต่างประเทศเขามองให้ทางด้านของเจ้าบ้านดูดีกว่าที่ปปครับวันนี้ปปาตากลมวันนี้ก็อยู่ที่ปปาตากลมครับ เนี่ย มีการให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นอีกครับ มาจบ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม สวยจัดครับแล้วก็ขยับ น้ำในวันนี้ครับ ล้นๆครับเหมือนเชิญชวนอย่างไรก็ไม่รู้ครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ในเรทเรท หนึ่งจุดศูนย์สาม เนี่ยโหแบบเชิญชวนและผลงานค่อนข้างดีในช่วงหลังด้วยคือฟอร์มกระเตื้องขึ้นมา จากห้าเกมหลังสุดสามเกมล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครและก็จ่ายน้ำเนี่ยดูจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม แบบนี้ผมมองว่าเป็นการเชิญชวนให้คนอยู่ยังไงก็ไม่รู้ครับถูกไหมครับทั้งผลงานก็ดูดีกว่าครับเป็นการเพิ่มน้ำให้ให้ทีมให้ฝั่งที่ดูดีกว่าอันดับดีกว่าแบบนี้ นะครับส่วนในเรื่องของราคาคูณนะครับน้ำหนักคูณครับ สองจุดหนึ่ง ครับให้ความสำคัญเยอะกับที่ผลงานไม่ดีครับแล้วไปดูครับ ดูฟอร์มน้ำหนักคูณทางด้านของหลังบ้านนะ นะครับเรเมียนะครับลาเมียนะครับ สามจุดหก เนี่ยโอ้โหนี่ค่อนข้างมีโอกาสเสียประตูสูงดังนั้นคู่นี้ครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะแยะมากความครับ นะครับบอกได้เลยครับคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรกันให้เยอะแยะมากความครับ ก็ผมมองไปที่ครับเจ้าบ้านครับอย่างตัวนี้ครับ พานายโทริกอสครับวันนี้ทีมดับเสือครับจะเปิดบ้านครับมีดีแน่นอนครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลาเมียไปได้ครับอย่าลืมนะครับหนึ่งคู่ครับผมมองไปที่ พานายโทริกอสครับค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะแปลกครับแปลกมากครับก็ฝากไว้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสนใจเข้ากลุ่มครับอยากได้ทัศนะแนวทางผมโน้ตไว้ให้ในบ้านสีเขียวเรียบร้อยแล้วที่มันมากกว่านี้นะครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ หรือเลื่อนครับเอานิ้วจิ้มดูครับเลื่อนเลื่อนขึ้นแล้วก็ตรงคอมเมนต์หรือตรงปกคลิป เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรไม่ต้องบาทเดียวครับก่อนจากการวันนี้ครับขอให้ มีความสุขสนุกสนานทุกท่านครับเชียร์บอลสนุกสนานเฮงๆปังๆทุกค่ำคืนสำหรับวันนี้โค้ชปื๊ดสวัสดีครับ